สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่เมืองนะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอให้ FC นะครับ หรือทุกท่านนะครับ ขอให้เดินทางกันปลอดภัยครับ ที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับ ในปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอให้เล่นสงกรานต์สนุกนะครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่หน่อยแล้วอ่ะสวัสดีปีใหม่หน่อย ขอ FC มีความสุขหน่อยค่ะ อ่ะโดนเลยคิม เอาปีใหม่หน่อย เอาเอาไป เอามานี่มา เร็ว เร็ว ไปไปเร็วมา เข้าบน เข้าบน เข้ามา เข้าคิม เข้ามา เข้าบน เข้ามา เข้าบน บนสูง เอา ลงเลย ลงเลย ปีใหม่หน่อย บน บ้านบน เอาบน บนสูง เอาบน เอา สวัสดีปีใหม่หน่อย เอาบน เอาบน เอา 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 เอาเลยบน เออ ขึ้นบนเลย บน สูง บน บน อย่าเลย เอาบน เอา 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 บน เอา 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 เอาเนี่ย เอาเนี่ย เอา เอา เออ กระบวน กระบวน กระบวนสูง เอาเลย เอาเลย บนสูง บนสูง กลับมา กลับ เอา กระบวน บนสูง กระบวน กระบวนหน่อย กลับ กลับมา เอา เห็นไหม บนสูง บน บน เอา เอา เอาเลย เอา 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 ค่ะ สวัสดีปีใหม่หน่อย สวัสดีค่ะกัน ค่ะ ขอให้มีความสุขกันนะครับ เล็กๆ อ่ะ มามีความสุขหน่อยนะคะ เอาไป ไป เอา เอาบน เอาบน ต่อบน ต่อบน บนหน่อย บนหน่อย โอ้โห นะครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้มีความสุขกันนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย บนสูง บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ